จิ้มกับกาแฟจ่อยจริงเจอมากับตัวเลยค่ะไปไหนมาไหนไม่ได้คนนะว่าทำอะไรมาแนะนำหน่อยแนะนำด้วยนะคะกราบขอบพระคุณลูกค้ากราบขอบพระคุณรีวิวดีๆจากพี่จ๊อกแจ๊กนะคะ อันนี้คือ เจ้าของแบรนด์กินเองก็เห็นเอง จาก80กว่าโลเบิ่งกับเบิ่งข่อยกินข่อยก็กินปกติอยู่ ลงมาแค่นี้กะทิไอ้อย่างแกงแดงเขาก็กินเห็นปะ จิ้มค่ะจอยจริง ตะกร้าที่3ที่4เลยนะคะ275มาจิ้มมา2กระสอบจัดเอ้ย295จัดพาราตอนนี้คือจัดโปรนะคะ295ได้2กระสอบ1กระสอบ1ห่อใหญ่แบบนี้จะมี10ซองน้อยแบบนี้ แต่ใครอยากเอาน้ำหนักลงไวๆเอานอนลงไวๆเอาห่วงยางออกไวๆแนะนำให้กิน2ห่อ นะคะ ไปอุ่นแกงแบบ หน้าหมอแล้วอุ่นเลยได้กินเขา อุ่นหมดเลยไม่ได้กลับมากินง่ายหรอก เนี่ย2ตลับเลย เนี่ยอย่าอุ่นนานนะพ่อพอเดือดแล้วก็กินได้เลย คอยก็กินผู้เดียว ไม่มีใครกินได้เขากลับมาตี 5พุ่นเนาะ ไม่หมดจะหมดได้ยังไงกินคนเดียวตั้งแต่ตอนนั้นน่ะตอนที่ไลฟ์ตอนเย็นน่ะ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นเลย แพ็คใส่ อันทัพเปอร์แวร์ใส่ตู้เย็นเลย ญาติที่จันค่ะพี่กุ้งเขาทักมาบอกว่าน้องร้องเพลงดีแล้วก็ สวยมากขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เจอกันวันที่ 4แก่งหางแมว
เก่งหางแมววันที่4พฤศจิกาเหรอ เจอกันนะคะ
ก็ตามขึ้นมา
เก่ง กฐินบ่ ช่วงนี้เป็นกฐินในวันที่5อยู่ระยองบ่
นั่งอะไรต้องไป
วันที่5อยู่ชลบุรีหรือระยองอีกไร วันที่4แก่งหางแมวนะคะ พี่น้องจันทบุรีเด้อ พักอยู่กับพักจนมา 2-3 ชั่วโมงนี่แหละ ใช่น่าจะประมาณนั้นน่ะ ในมาทางอีสานบ่จ้ะทางอีสานนี่ถ้าเบิ่งพฤศจิกามีอยู่เด้แต่ว่ามีลาวอยู่ มีไปลาว พ่อไปลาวพวกเจ้าเอารถไปแม่นบ่
มันใกล้ เอารถไปจอดอยู่ท่าน้ำ
ก่อนหน้าเล่นอยู่ลาวเล่นอยู่ไส
บ่รู้แหล้ว
หวานขอบคุณแม่อุ้มที่เข้ามา repost ในคลิปกาแฟขอบคุณนะคะเป็นตัวแทนได้เลยนะคะขอบคุณนะคะน้ำหวานขอบคุณนะคะ เรียกตะกร้าเข้าไปปักได้เลยนะคะขอบคุณนะคะ ใจเย็นๆเดี๋ยวลูกค้ากินดีเขาก็บอกต่อนะคะ request มาตลอด ไม่ว่าจะเป็นที่หน้า showcase แม่อุ้มเองบ้านฟ้าเองหรือตัวแทนต่างๆนะคะ ตอนนี้เริ่มมีตัวแทนและเริ่มมี reaction ของตัวแทนใน TikTok แล้ว สวัสดีพี่เพชรค่ะใครอยากมีรายได้ สามารถไลฟ์ TikTok ได้แล้วไลฟ์ต่อๆได้แล้วหายดียังจะดีขึ้นเยอะแล้วค่ะไม่ไข้แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้ามาเลยค่ะ เมื่อไข่แล้วแต่รู้สึกเหนื่อยๆอาจจะนอนไม่พอ รู้สึกแบบหายใจแล้วเหนื่อยๆ อาจจะนอนไม่พอ มามาร์กหน้ากันค่ะมาร์กหน้าแล้วกินกาแฟนี่เริ่มตึงแล้วนะคะ มาร์กนี่อย่าเกินชั่วโมงนะคะอย่าเกินชั่วโมงเด้อ ประสิทธิภาพเขาอยู่ได้ชั่วโมงหนึ่งถ้าเกินนั้นเดี๋ยวมันจะแห้งไป ตัวที่แบบทำให้จับหน้ามันจะทำให้หน้าเราแห้งไปนะคะ คือประสิทธิภาพประสิทธิผลของเขาอยู่ที่1 ชั่วโมงไม่เกิน1 ชั่วโมง ก็คือเป๊ะแล้วล้างออกได้เลย ขายได้นะคะแต่ตอนนี้ตะกร้าปิวเอ้าทำไมอ่ะ ทำไมปิวอ่ะน้ำหวาน ต้อง3 วันเรียกเข้าไปใหม่นะ เข้าไปดึงตะกร้าใหม่ เอาเดินทางบ่ายโมง เขาว่าเขาสิไปเช็คเศร้าแต่ว่าเขาสิไปแต่งของนะเนี่ย ละเมิด พูดเรื่องอะไรอย่าพูดเยอะเรื่องไงเนี้ยเคยโดนแล้ว เราแค่แบบบอกว่าจอยกับพ่อเด้อน้ำหวาน ใครอยากจอย สรรพคุณอ่ะต้องไปพูดในบ้านฟ้าในการไลฟ์บ้านฟ้าทำได้ แต่มุมลองพูดดูเยอะแล้วไม่ได้เลย <coughs> บางทีบางตัวมันละเมิดได้จริงๆอันนี้ พูดเล่นพูดหัวไปได้ค่ะ แต่พูดหลีกเลี่ยงไปเลย เช่นสบู่ก็คือจิ้มใสไปเลย จิ้มจ่อยจิ้มใสจิ้มขาวจิ้มใสอะไรก็ว่ากันไป นะคะ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะแม่อุ้มคนสวยสวัสดีพี่แอปเปิลค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีอย่างเป็นทางการบุ๋ย อย่างเป็นทางการตื่น เปิดฉากมาปล่อยผัวเนื่องจากถึงบ้านสายซา สวัสดีนะคะทุกท่านสาวก อุ้มรักแล้วก็ FC แฟนคลับน้อง UFC แฟนคลับน้อง PU ทุกคนนะคะบุ๋ยน้อง PU สวัสดีแม่สานะคะ แม่สาบันดุงเด้อ สวัสดีมิวนะคะสวัสดีนะคะ เราจะพาเด็กๆไปเอสเวนเจอร์กันค่ะวันนี้ ลูกเคยได้กินแกงอะไรเขาอยู่ใส่คือว่าเห็นเขาจากเทีย ไม่ได้เจอกันด้วยซ้ำมั้งยูกิกับพีพีไม่ได้เจอกันนะ เห็นเงียบเลย สั่งกาแฟแล้วค่ะแม่ขอบคุณนะคะแนนนี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เอ็นดูลูกๆนะคะ ผู้ใดโทรหาเจ้าพ่อ
ทางว่าเครียดๆเนี่ยมันเสียง
ก็ต้องโทรเขาหาข่อยพ่อ ไป
สกิ ไม่สร้างความ
พักผ่อนเยอะๆนะคะ
ฮัลโหลครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ อย่าโดนเด้อมันอีเลียอย่าค้นเด้อ
ฮัลโหลครับ ว่า
นะไม่ทันพาหลานไปหกอ๋อหลานบ่สบายป่ะคะแม่หายไปนะคะ
อ๋อครับผม ครับครับ
เขายังไม่ได้เจอกันเลยค่ะไม่รู้เขาคุยกันหรือเปล่า
เดี๋ยว
น่าจะคุยกันอยู่
จำไม่ได้มันบ่เบอร์โทรผมมันเบอร์โทรอาจารย์นะ สักครู่
เขาแม่อุ้มก็ไม่เห็นนะเขาไม่เข้าบ้านด้วยซ้ำนะพี่ไม่เห็นมานี่เลยหรือเขาเข้าอยู่ เราก็ไม่รู้ไม่เห็นความเคลื่อนไหวเลยเมื่อวาน หรือว่าไปงานแล้วก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะคุณอุ้มสวัสดีนะคะ ตี 5มาถึงค่ะบ่ดึกเหรอเศร้าเลยล่ะ เขากลับไปอาบน้ำที่รีสอร์ทเรื่องของเรื่องกลัวตัวเอง กลับมาแล้วขี้เกียจอาบน้ำก็เลยกลับไปอาบน้ำพ่อก็พาออก5 ทุ่มแต่พ่อดันหลงค่ะ หลงอยู่เขาคิชกูฏ ส่วนที่ออกมาหาจันทบุรีตี 1แล้วมากกับง่วงกับเพียกับจอดนอนมาน้ำทางบัดนี้
อ๋อครับครับครับแมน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 
มันก็เท่านั้นซะแล้ว
แมนแมนครับ
สวัสดีน้องปุ้ยค่ะสวัสดีนะคะ
อืม ครับครับ โอ้
ใช่ค่ะของแม่อุ้มมันตอนที่หน้ามืดอ่ะเป็นโพรงอากาศอักเสบเหมือนกันแม่เกี่ยวกับหูคอจมูกนะที่หน้ามืด
โอ้ครับครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ
พอหายปุ๊บก็มาลง
ครับครับ เอาขอบคุณ
มองอยู่อักเสบเนี่ย
ได้ละ
มันนอนตรงแอร์ไหมข่อยนอนต้องหันหัวไปทางพี่มันว่าแอร์มันก็ตีนะขั้นอวยมาใส่นี่ข่อยกับว่าถนัดใจเพราะแอร์ทั้งหัวแต่น้องยู่น่ะอวยมาใส่แอร์ อวยมาทางทิศเหนือมาทางนี้กับอะไรมันขวางประตู
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
ถ้าทิศตะวันออกก็อยู่ฝั่งนี้ทางหลังค่อยเนี่ยมันก็จะขวางประตูมันไม่ได้มันเป็น
ครับครับครับ เบอร์ตรง เบอร์ตรงอาจารย์
ช่องจอกล็อกไหม
โอเคครับ
location ไม่ได้ ก็เลยต้องหันแบบนั้นแต่นี้ค่อยชินแล้วไม่น่าจะบวมแล้ว คงอากาศบวมมันก็มึนหัว คนพี่ก็ ซ้อมดึกไหม ใช่ไหมเขามานี่ไหม เขาไม่เห็น เขานอนไหนกัน หรือมาอยู่ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอกับไปเห็นเขาเนาะเขาอาจจะคุยกันนั่นแหละก็คอยว่ารู้เรื่องน้ำเขา แต่สิตามนั่นแหละเพราะว่า เขาน่าจะคุยกันอยู่แต่เราไม่รู้เรื่องของเขาเองนั่นแหละ ก็จะคงจะไม่ได้เจอกันยาวเลยเพราะว่าออกไปวันนี้ก็ไปลากยาวเลยถึงวันที่24เขาก็คงออกไปงานแล้วหรือเปล่าบ่ได้บอกกันแต่ละยาวเลยล่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะเนี่ยขออยู่จังสิคือการออกกำลังกายเลยเด้เนี่ยเหงื่อมันจะออก เพราะกาแฟมันจะช่วยในการ เป็นเตาเผาให้เรา เหมือนเราออกกำลังกายไม่ได้ออกแต่เหมือนออกเพราะเหงื่อจะออก เขาจะช่วยแบบ ระบบเตาเผาเราให้มันแบบทำงานปกติอะไรเงี้ยนี่ อย่างเงี้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะยืนยันคำสั่งซื้อมาเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณตะกร้านะคะขอบคุณทุกท่านใครอยากเป็นตัวแทนก็เข้าไปดึงที่หน้า โชว์เคสแม่อุ้มเลยก็ได้ไปดึงตะกร้ามาเลย TikTok TikTok Shop ของอุ้มรักเข้าไปดึงได้เลยนะคะ ใครไลฟ์สดได้แล้ว กลับเลยค่ะเพราะว่าเล่นอยู่อุบลแล้วก็กลับไปนอนอุดร ไปดูบ้านไปเฮ็ดธุระแล้วก็ต่อได้ลูกจองนั่นไว้เขาใหญ่เขาจะเที่ยวต่อ เขาจะพักผ่อน ช่วง22 23 21 22 23ลูกจะพักผ่อน วันนี้น้องขึ้น4 ทุ่มนะคะที่ระยอง ขึ้น4 ทุ่ม ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเราก็จะสู้ๆกันจนถึงอุบลถ้าอุบลนะได้ข่าวว่าเล่นตอนกลางวัน ไปถึงก็จะพยายามให้น้องให้ลูกได้อาบน้ำ เราจะเช็คงานวันนี้แหละ ว่าอะไรเล่นอะไรยังไงจองห้องอะไรยังไงไว้เราจะ เอาให้มันชัวร์เพราะว่าการทำงานมันต้องแบบนี้ปล่อยพ่อกับลูกไปด้วยกันไม่ได้แล้วค่ะ เขาคิดในส่วนนั้นมันบ่มีทีมเวิร์กคอยจะต้องไปเป็นทีมเวิร์กคือเขาแหละตอนนั้น การจัดการหลานค่อยก็จัดการได้ไม่เป็นไรเขาเด็กอยู่ขนาดยูฟ่ายูมิก็ยังไปด้วยตลอด เป็นปีๆแล้วมันก็ไม่มีปัญหาหรอก เราจัดการได้อยู่ขอให้พ่อตุ้มอ่ะยอมรับที่จะจัดการของพวกนี้ค่อยจัดการเองได้หมดส่วนอื่น ขอให้แข็งแรงเพราะว่า เมื่อวานร่างกายอ่อนแอหลายมันบ่ไหวเห็นปะงานก็เกิดอุปสรรคถ้ามันไม่ทีมเวิร์ก ขอให้ร่างกายเราแข็งแรงก็พอ เดี๋ยวจัดการเองรถก็ขับซอยได้ ถ้ามันไม่ทันจริงๆคือตอนกลางวันค่อยขับช่วย เมื่อก่อนไปไหมโซนอีสานค่อยขับ ขอให้แข้งขาค่อยดีเพราะว่าแต่ตอนนี้ไม่ไหวขับช่วยไม่ได้จริงๆนะยังขายังไม่ดี ก็บ่ได้กลับมาส่งเฟื่อกับจำเป็นต้องได้อยู่ยกเว้นบิ๊กสิกลับไปหับ บิ๊กต้องขับรถกลับไปรับที่เขาใหญ่ เพราะเขาไม่ได้เข้ามาส่งเฟิร์ส เนี่ยลงไลฟ์ก็จะโทรบอกอยู่ว่าแต่มันจะต่อเนื่อง หรือว่าเฟิร์สจะบินจาก อุดรมาเลยก็ได้ เฟิร์สบินจากอุดรกลับมาก็ได้ถ้าเฟิร์สไม่สะดวกที่จะเที่ยวเพราะว่าเฟิร์สเขาก็บิ๊กมีงานไงเฟิร์สมาช่วยงานบิ๊กด้วยก็ธรรมดาธุรกิจครอบครัวเขาเนาะ ขอบคุณนะคะ ไม่ได้ค่ะจัดการบริหารไม่ได้เลย ต้องไปเอง ก็ยังวางมือไม่ได้จริงๆค่อยดูแล้ว ว่าเป็นว่าเจ้าของเก่งไงวางไม่ได้เลย ได้เฉพาะงานจ่อๆงานที่ต้องแบบลวงเลยงานที่ไก่อะไม่ได้ มันจะต้องมีคนกระตุ้นคนวางแผน ถ้าคนวางแผน ไม่แข็งแรงพอ จะเป็นแบบเนี้ย วางแผนพร้อมบังคับเลยพร้อมขอบคุณค่ะไม่มีใครบังคับใครได้ในทีมเนี้ยถ้าไม่ค่อยไม่ไป จะมาเชื่องช้าอยู่อย่างนี้ไม่ได้ จะมาตามใจศิลปินว่าต้องทำเอื้อระเหยลอยใจมันไม่ได้ มันต้องมีการวาง เขาตอบโต้ค่อยได้ค่อยก็ไม่ได้เงืดคือพอตุ่มกับว่าพร้อมปะทะกับไผแล้วก็บ่ตอบโต้กับไผเป็นเวลา ก็จะตามใจกัน จะทำอะไรก็ทำจะช้าก็ช้าสำหรับค่อยช้าไม่ได้ไงค่อยต้องแบบปั๊บปั๊บปั๊บเขาสิเครียดค่อยขอกับบ่ได้เงืดสิแหม เข้าใจปะ ศิลปินจะเครียดข่อยเขาก็บ่ได้เงืดสิแหม <laughs> เขาก็พวกเบาเลยสิ ไม่รู้เหมือนกันค่ะคนบ่รู้อย่างเลย ทีมงานที่เครียดข่อยเขาก็ว่าเงืดจังซี่แหมข่อยจะวางแผนจังซี่เลยอันนี้คนนี้เฮ็ดอันนี้คนนี้เฮ็ดอันนี้เด้อจังซี่เด้อจังซี่เด้อจังซี่แหม แล้วข่อยก็เตรียมให้พร้อม คันข่อยเฮ็ดให้แล้วก็คือต้องเวลาเป๊ะกับข่อยปะทะกับข่อยข่อยก็บ่ได้เงืดจังซี่แหม อันนี้พอตุ้มแล้วก็เทคแค่หัวใจอยู่ว่ามันไม่ได้อะไรมันก็เข้าใจเขาอยู่มันปะทะไม่ได้ เด็ก อยากเอื้อระเหยลอยชายเด็กอยากนู่นอยากนี่เขาก็จะ แต่สำหรับแม่อุ้มไม่ได้แม่อุ้มจะไปฟันธงอย่างนี้ค่ะ ใครสิว่าอย่างข่อยข่อยก็บ่ได้เงืด ข่อยก็จะปะทะ เครียดไอ้ข่อยมันก็งอนข้าวเดียวแล้วมันก็เดียว แต่คนอื่นมันเครียดไปเลยที่ละเขาก็ประกล้าศทะเลาะนั่นมันบ่ เขาก็ไม่ค่อยอยากเอาแม่ไปหรอกนะเพราะว่าแม่แบบอยู่ในโหมดบังคับปะทะ <laughs> ไม่ทำตามใจบางที แต่บางทีเวลามันทำตามใจคนไม่ได้ มันต้องมีความเด็ดขาดบ้างมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคุณจะไม่ได้พักผ่อน คุณจะช้า บ่แม่นฝ่ามืออรหันต์พออรหันต์ได้เบิดค่ะอยู่นี่ คอยปะทะได้เบิด เพราะหนึ่งก็คือเราเป็นแม่ไง มันอิสระในการปะทะได้ไง สั่งกาแฟเมื่อกี้ขอบคุณค่ะหมาม่าจันขอบคุณนะคะสั่งมาได้เลย สั่งมาได้เลยนะคะ กับความเป็นแม่แหละถึงปะทะได้ ก็บอกได้ โกรธก็ไม่สนอย่างเงี้ย <laughs> หรือจะใครก็ช่างจะเป็นเฟิร์สจะเป็นใครในทีมงานโกรธเขาก็ไม่สนถ้าเขาจะพูดเรื่องงานแต่เรื่องส่วนตัวเขาก็ไม่พูดนะ ถ้าเวลามันไม่ fix ค่อยก็จะไม่พูดถ้าเวลา fix เราจะพากันช้านี่คือโกรธก็ช่าง ขอบคุณค่ะขอบคุณยืนยันตะกร้ามาค่ะ การทำงานคือมันต้องทำให้กันเป๊ะ ทุกอย่างแล้วก็เวลามันต้องดูด้วยไม่ใช่ไม่มีเวลาพักผ่อน เขาก็จะไม่ค่อยชอบแม่เท่าไหร่หรอกแต่ละคนในทีมนะ เพราะเขาจะอันนี้เด้อนั่นเด้ออันนี้เด้อไว้เด้ออันนู้นนี่นั่น แต่ถ้าพ่อพูดอ่ะมันจะเป็นเลเวลที่แบบหนักหน่วงมากเขาก็จะงอน เขาจะงอนถ้าพ่อพูดแต่ถ้าเราพูดอ่ะ งอนแป๊บเดียว งอนใส่กับบางเงินเราแต่สิมาดีกับฉันแล้วเออสุดท้ายก็แม่ แม่จ๋าคือเก่า คอยเลี้ยงมาคอยรู้ limit ไงว่าจังใดไม่มีอะไรเราเป็นคนที่แบบ นิสัยอย่างคล้ายกันด้วยเพราะว่า ตรงๆแล้วก็ผงผางงอนก็บอกว่างอนก็หายเร็วด้วยโกรธง่ายหายเร็ว นิสัยเดียวกัน มันก็เลยรู้ใจกัน <laughs> พ่อเขาก็แบบความใช่แล้วความไม่ใช่เข้าใจไหมความเป็นพ่ออาจจะเป็นพ่อเลี้ยงพ่อจริงๆเขาก็จะไม่ค่อยกล้าพูดกับลูกสาวหรอกเขาจะโอ๋กัน ว่าเขาจะให้เหตุผล แล้วเขาก็จะแบบเออน่ะอันนั้นตามใจอยู่ดีก็ตามใจอยู่ดี แต่ค่อยอ่ะพูดขัดแย้งทุกกรณีจะไม่ตามใจไง น้องยูยังไม่ตื่นค่ะ ตี 5มาก็ alert มาอยู่นะอาบน้ำมาเห็น alert มาอยู่